มาแล้ว Wuthering Waves กับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม Wuthering Waves ได้แล้วที่ LINE Richman Shop และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและใน LINE Richman Shop เติมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Wuthering Waves นะครับเนาะสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมเนาะแนะนำร้าน Richman Shop นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับลุ้น Poco เอ็กซ์ หก Pro นะครับก็สามารถคลิกที่นะครับ Pop up นะครับไม่ว่าจะ Pop up เด้งขึ้นมาผ่านตอนเราเข้าเว็บ Richman Shop หรือว่า Pop up หน้า ที่มันเป็น Pop up เด้งขึ้นมาในแชทไลน์ของ Richman Shop ก็ได้เหมือนกันนะครับนำเลขใบเสร็จที่เราเติมได้ หรือถ้าเติมผ่านไลน์ก็เอาเลขคิวไปลุ้นโชคนะครับเอาไปลุ้นรับ โทรศัพท์ gaming gear และของ limited จากทาง Richman Shop ได้มากมายเลยนะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจเติม Wuthering Waves แนะนำร้าน Richman Shop นะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับ อ่าเรียกว่าดูทั้งสกิลนะครับ อธิบายสกิลนะครับ ซึ่งผมเนี่ยไปหา leak นะ อันนี้ผมจะให้ดูแค่ ตีธรรมดานะครับสกิล E สกิล ulti นะครับว่าเอ้ยเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ แต่พวกพวกอ่า Forte อ่า Forte Circuit อะไรพวกเนี้ยผมจะไม่ใช่ Forte Circuit เนี่ยอันนั้นมันหลอดเก็บตัว อ่า พวกสกิลอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น passive หรืออะไรเงี้ยผมจะไม่เอาให้ดูนะครับ เพราะว่าผมมองว่าอ่าพวกกลุ่มดาวเอยพวก passive skill เนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนนะครับ แต่พวกแอนิเมชันตัวละครหรือการตีเอยการตีปกติสกิลธรรมดาหรือสกิล ultimate นะครับ อันเนี้ยไม่น่าเปลี่ยนเท่าไหร่ เพราะว่าหลุด leak มาแบบชัดเจนมากๆนะครับ ไม่ว่าจะใน TikTok หรือทางช่องทางต่างๆนะครับ ใครเห็นยังไง คอมเมนต์ยังไงกับ Jinhsi นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ส่วนตอนนี้ก็อยู่กับเยลินนะครับ ก็อาซอประจำ ไอ ดี ผมนะครับ ไม่อวยตัวอื่นแล้วนอกจากตัวนี้ตัวเดียวเนาะ ก็ค่อนข้างจะอยู่กับไลน์คลิปกับเจเขานิดหนึ่งนะครับ สำหรับ Jinhsi นะครับ โอเค เดี๋ยวเราตัดไป ดูสกิลกันก่อนเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะผมได้ทำวิดีโอแล้วก็จะเป็นซับแปลไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะพูดประกอบไปด้วยว่ามันมีอะไรบ้างเนาะโอเค เราไปดูกันนะครับ
All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and out of the sheets, onto my feet. Another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. Ay, I think I need to be on something medication. I think I need to figure out the segregation. I think I needed just a better education to understand a world that's so complicated. Intoxicated, every night faded, just so I could sleep thinking that it's fading. I feel hated, I feel hatred. I'm lost deep in my mind that I've created. I have dreams where my life is devastated. Feel so real that I wake up shaking. Need thicker skin cause
ครับผมหลังจากที่ดูสกิลของน้อง Jinhsi ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของอ่า เรียกว่ายังไงดีในเรื่องของของที่ใช้อัพกันดีกว่านะครับ ทั้งของที่ใช้อัพตัวละครแล้วก็ของที่ใช้อัพสกิลนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งรู้นะว่าเกมเรานะครับ ของที่ใช้อัพสกิลแม่งโคตรแพงโคตรเยอะ แต่ของใช้อัพตัวละครมันก็เยอะแหละ แต่แค่แบบ มันไม่ได้ใช้โดยรวมอะไรที่มันมหาศาลเท่ากับการอัพสกิลเนาะแล้วการอัพสกิลนี่แม่งสำคัญนะครับ เหมือนเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เลยนะครับ เวลาเราอัพทีนะ ก็แนะนำนะครับ ถ้าอวยน้องจินซีจริงๆนะครับ มีช่องไหนก็อัพไม่ให้หมดนะครับสำหรับสกิลนะครับ เพิ่มความแรงได้มหาศาล ไม่ใช่แค่น้องจินซีหรอก ดี พี เอส หรืออะไรทุกตัวที่เป็นตัวที่คุณชอบ หรือคุณที่จะปลุกปั้นเขาขึ้นมาเนี่ยแนะนำนะครับ ก็ต้องยอมเสียค่าสกิลหน่อยนะครับเนาะ ประมาณนี้เนาะ ก็ต้องบอกเลยว่า สำหรับทีมนะครับของน้องจินซีเนี่ยผมจะแนะนำเป็นไม่กี่ตัวนะครับแต่เรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือจะไม่ได้จัดเป็นอย่างนั้นเลย เดี๋ยวเรามาดูในหน้านี้เลยดีกว่า จินซีนะครับเอ่อเรียกว่าถ้าเราจัดทีมนะครับจินซีเนี่ยเป็น main ดี พี เอส ธาตุแสงใช่ไหมครับ ตัวที่ sup เขาได้ดีที่สุดเนี่ย จะมีได้แก่ตัวแรกครับเป็นเวรีนาครับใช่ครับเวรีนา เวรีนาเนี่ยสกิลของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นการ buff attack นะครับการ heal เพื่อน การเก็บ stack พอมี stack กระโดดตีก็ heal กด ulti ก็ heal ได้ แล้วก็เอ็กโคหลักของเขาใช้เป็นเต่าเนี่ยเต่าก็ buff attack ได้ ถ้าเราถ้าเรายังไม่โดนโจมตีสามฮิตจนโล่เต่ามันหายไปหรือระฆังมันหายไป เราก็ยัง buff attack ให้ตัวอื่นๆ ภายในทีมเราได้อยู่นะครับ ถ้าคุณวน rotation ไววน combo ไวเนี่ย ผมบอกเลยว่าเต่าเอยสกิล buff จากเวลิน่าเอยก็ยัง buff damage ให้ล้นๆใน ดี พี เอส ทุกตัวในเกมตอนนี้นะครับ ก็เป็น support ที่ดีที่สุดแล้ว แต่ทำไมมันถึงอยู่กับจินซีได้ดีนะครับ เพราะว่าสกิล buff ของเวลิน่านะครับ เวลา buff ธาตุแสงเนี่ยเขาจะได้โบนัสธาตุแสงเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ผมจำไม่ผิดเนี่ยยังไงเวลิน่าเนี่ย buff ธาตุแสงได้ดีที่สุดแบบเต็มประสิทธิภาพที่สุดเนาะ แต่ธาตุอื่นถามว่าใช้ไหมก็ใช้นะครับ มันขาดไม่ได้ตัวนี้มีตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าธาตุแสงในอนาคตยังไม่น่ามีตัว buff ที่ buff ทั้งโบนัสธาตุแสงแล้วก็โบนัส Attack All Round เรื่องทีมได้เท่าเวลิน่านะครับ ผมก็เลยว่าจินซีเนี่ยยืนหนึ่งเนี่ยต้องมีเวลิน่าซึ่งทุกคนมีอยู่แล้วแน่นอนนะครับ เนาะสำหรับ support ตำแหน่ง support แบบ support จริงๆ คือทำได้ทุกอย่างทั้ง damage ให้จินซีนะครับ แล้วก็ กันตายให้จินซีได้ในระดับที่แบบโอเคมากๆนะครับ แล้วก็ของอ่ะก็คือมันปั้นง่ายอยู่แล้วตัวเนี้ยนะครับเนาะไม่มีอะไรมากเนาะใน guideline guide อะไรก็มีกันหมดนะครับนะประมาณนี้นะครับ สำหรับ sub ดี พี เอส เนี่ยผมมาให้คุณผู้ชมเลือก สอง ตัว สาม ตัวเลยดีกว่านะครับ อันดับหนึ่งเนี่ยถ้านับในเกมตอนนี้นะตอนนี้นะครับทั้ง หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับและ หนึ่งจุดศูนย์ ปัจจุบันที่ผมอัดคลิปเนาะ ตัวแรกนะครับที่ผมจะแนะนำเป็น sub ดี พี เอส ของสารหัวนะครับ อันเนี้ยจะไม่ได้เป็น sup จ๋าๆนะ แต่ว่าอาจจะเป็นเราเอามาแค่ใช้ skill ของตัวกลุ่มดาวเขานะครับ เท่านั้นนะสำหรับ เอ็ม ซี เนาะและที่ผมให้เป็นอันดับแรกนะครับ เพราะว่าเราสามารถปั้น damage ได้ครับ เราจะเล่น Quick Swap ได้อ่า เอ็ม ซี แสงเนี่ย เวลาเรามี stack ใช่ไหม มี stack ตรงหลอดบนเลือดนะครับ แล้วเรากด E แล้วเรากดตีไปเรื่อยๆเนี่ย จังหวะมันจะมีจังหวะหนึ่งที่สามารถ cancel animation ได้นะครับ แล้วก็กลับไป Jinhsi ได้ Jinhsi เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามัน cancel อันไหนได้ เพราะมันยังไม่เข้าเนาะ เราก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวก็รอผู้เล่นระดับแนวหน้าเขามา cancel ให้ดูกัน quick swap ให้ดูกันว่ามันเล่นประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาแชร์กันอีกทีนะครับเนาะสำหรับน้อง Jinhsi นะครับ แต่เอาเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเอาไปเล่นเนี่ย คุณสามารถ ปั้นเจ้าตัวโรเวอร์แสงในระดับหนึ่งได้นะครับ แต่ทำไมผมถึงบอกว่า ต้องเบรกไว้ก่อนนะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยที่ผมอยากให้ลองเนี่ยมันเป็นธาตุแสงเหมือนกันเว้ย ซึ่งถ้าเราเล่น ดี พี เอส สองตัวเนี่ย มันจะดีตรงที่ว่าเวลีน่าเนี่ยมันจะ buff แสงได้ธาตุแสงได้ดีอยู่แล้วนะครับ การให้เรามี Jinhsi กับ เอ็ม ซี สามารถเล่นเป็น ดี พี เอส คู่กันเลยได้นะครับ เกมเรา Quick Swap แล้วดีนะครับ สับบ่อยแล้วดีนะครับ ก็คือใช้ buff จากเวน่าตัวเดียวนะครับ แล้วก็สามารถ Quick Swap ระหว่างอ่าโรเวอร์ธาตุแสงแล้วก็น้อง Jinhsi ได้เลยนะครับ เล่นกันแบบทีม Quick Swap สลับไปมาไปมา Cancel Animation ไปมา ทำ damage ได้แบบว่า skill มาปุ๊บเราสลับมาทำ skill สลับมาทำ damage ก็คือเราจะทำ damage โดยที่ไม่มีช่องว่างเลยนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับคนที่ถนัดเนาะ ส่วนผมเนี่ยก็ถนัดบ้างเล็กน้อยผมก็เลยแบบอืมแปลกๆแต่ผมจะเชียร์จริงๆสำหรับ เอ็ม ซี ที่ควรจะใช้กับน้อง Jinhsi เลยเพราะว่าอะไร ตอนนี้ครับมันมีสูงสุดแค่ประมาณอ่า C C สาม ใช่ไหม S สาม หรือ S ห้า ผมไม่แน่ใจแล้วผมไม่รู้ว่ามันต้องทำ quest อีก ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ได้แค่ สี่ หรือ ห้า นะ แต่ผมยังทำ quest ไม่ครบไง ไอ ดี นี้นะครับ แล้วในอนาคตเนี่ยใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยเวลามี quest หลักอะไรมาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันต้องแจกเม็ดตัวอัพกลุ่มดาวอยู่แล้วนะครับ ถึงไม่แจกโดยตรงก็จะมีร้านค้าประจำเมืองนั้นๆให้แน่นอนนะครับ เหมือนเกมที่เราผ่านๆที่เราเคยเล่นมาเนาะ แล้วเจ้าตัวกลุ่มดาวที่ หก กลุ่มดาวสุดท้ายของเจ้าโลเวอร์ธาตุแสงนะครับ ก็คือเวลาเราใช้ Resonance Skill นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ Resonance ที่มี stack แล้วก็ไม่มี stack นะครับ เขาจะ เรียกว่าทำให้เป้าหมายนั้นอะลดต้านทานธาตุแสงนะครับลง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจะตีด้วยธาตุแสงแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ มันลดต้านทานธาตุแสงเรา สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นยังไงฮะ เวน่าทำ damage เป็นธาตุแสงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ buff ธาตุแสง ตัวนี้ Rover Spectro ก็ทำ damage ธาตุแสง แล้วก็ Jinhsi ก็ทำ damage ธาตุแสง ยี่สิบ วิเนี่ยผมมองเลยว่านานมากนะ เป็นอะไรที่ดีนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าน่าจะต้องรอดูใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง ว่าพวก quest หลัก พวกเอ่อ เอ็น พี ซี แรกของประจำเมืองต่างๆเนี่ย เขาจะให้ในส่วนของอ่าไอ้เจ้าตัวปลดกลุ่มดาวมาจนครบ ซี หก หรือเปล่านะครับ ก็ต้องดูอีกทีเนาะ แต่เบื้องต้นถ้ามี ซี หก จะแนะนำมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ ปั้นเป็น ดี พี เอส คู่กับจินซีได้เลย คุณถ้าคุณอวยจินซีหน่อยอาจจะทำจินซีให้ครบก่อน แล้วตัวนี้ค่อยมาทำต่อทีหลังเล็กน้อยอะไรประมาณนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวต่อมาเนี่ยที่ผมอยากให้อ่าอันดับต่อมานะครับ ก็คือเป็นสันหัวครับ สันหัวเนี่ยมันเป็นตัวสามัญประจำบ้านอยู่แล้ว จินซีเนี่ยอย่างที่บอกครับที่ผมให้ดู skill ไปนะครับ แล้วก็ให้ดูพวกคำอธิบาย skill เนี่ย เจ้าตัวน้องจินซีเนี่ยจะมีหลายร่างนะครับ ซึ่งแต่ละร่างกว่าเราจะเปลี่ยนได้กว่าเราจะกว่าเราจะ up ขั้นร่างเข้าไปได้ ไม่ว่าจะเป็นร่างมังกรนะครับร่างนู้นร่างนี้นะครับ ก่อนที่เราจะจบ combo ของน้องจินซีด้วยการกด ulti เนี่ย เราต้องตีธรรมดาเก็บ stack ครับ แล้วจังหวะที่เราตีธรรมดาเนี่ย ถ้าเรามี damage จากตีธรรมดาได้แรงเนี่ย ผมบอกว่าก็เป็นอะไรที่ดีนะ แล้วก็สารหัวเป็นตัวที่วนได้ไวครับ ไม่ว่าจะมีดาบที่ดาบอย่างพวกอะไร slasher อะไรสักอย่างที่เวลากด skill E ปุ๊บ แล้วมันจะทำให้เปลี่ยนตัวได้ไวขึ้นนะครับ ถ้ามีดาบนั้นก็จะไว แต่ถ้าไม่มีถามว่าไวมันก็เป็นตัวที่ไวนะครับ แล้วก็ปั้นง่ายนะครับ เรียกว่าใช้ของอะไรเนี่ยไม่ได้ยากไม่ได้ลำบากอะไรขนาดเหมือนตัว damage เนาะ เพราะว่าน้องเป็นตัว sup ธรรมชาตินะครับ แล้วก็ปั้นน้องไว้เนี่ยไปได้หลายทีมนะครับ เพราะว่า พื้นฐานของตัวแต่ละตัวครับในการเก็บ stack เอยทำอะไรเอยถ้าเราไม่มี skill ยังไงเราก็ต้อง basic attack ยาวๆนะครับจนกว่าเราจะมี skill มาหรือ stack เต็มเราถึงจะทำ damage ได้แบบล้นๆเนาะสำหรับ ดี พี เอส แทบจะทุกตัวในเกมนะครับ ก็เลยน้องสันหัวเนี่ยจะไปได้ทุกทีมปั้นมาค่อนข้างคุ้มนะครับเนาะ ระหว่างที่จินซียังไม่เปลี่ยนร่างเป็นร่างมังกรเอยร่างอะไรเอย เขาก็ต้องเก็บ stack จากการตีธรรมดาแล้วก็ skill skill อะไรต่างๆอยู่แล้วนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะที่ผมอยากแนะนำก็เป็นเต่าฉีนะครับเต่าฉีเนี่ยจะมีบทบาทหน่อยตั้งแต่หยินหลินแล้วใครเล่นหยินหลินเป็น main ดี พี เอส เนี่ยเต่าฉีเนี่ยควรจะต้องใส่ในทีมนะครับเพราะว่าตัวที่ใช้ Resonance Skill เป็นทางผ่านในการเก็บ stack เปลี่ยนร่างอย่างน้องจินซีหรือว่าหยินหลินที่เป็น damage ที่มาจาก skill E ซะส่วนใหญ่เนี่ยเต่าฉีเนี่ยเป็นอะไรที่ดีนะครับเพราะว่าเขา buff damage จาก Resonance Skill หรือ skill E เนี่ย เยอะมากๆนะครับเป็นเวลา สิบสี่ วินาทีนะครับเป็นอะไรที่นานนะผมมองว่าเป็นอะไรที่นานนะครับแล้วก็โอเคกำลังโอเคด้วยนะครับแต่ว่าอยากให้แนะนำถ้าอยากเล่นสบายลื่นๆเนี่ย ผมอยากให้อ่าเจ้าตัวน้องเจ้าเต่าฉีเนี่ยมีดาบเจ้าตัวนี้นะครับ Discord นะครับซึ่งจะได้ regen พลังงานด้วยเป็นหลักซึ่งเหมาะกับสาย support เอามาใส่ให้ sup ดี พี เอส นะครับไม่ว่าจะเป็นปืนเป็นดาบเล็กอะไรเนี่ย ถ้าเป็นซีรีส์ดาบขาวๆแล้วก็เป็นในเซตเดียวกันอะที่มันให้ regen พลังงานแล้วก็ skill ข้างล่างเหมือนกันที่เวลากด skill E เนี่ย มันจะเพิ่มนะครับแต้ม Concerto นะครับก็คือหลอดเปลี่ยนตัวตรงนี้นะครับหลอดเปลี่ยนตัวตรงนี้เนี่ย เพิ่มให้ไวมากขึ้นนะครับทุกๆยี่สิบวิก็คือ combo หนึ่งเราก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิอยู่แล้วก็คือหนึ่ง combo เราก็จะใช้ skill ดาบไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็วนได้ไว buff เราจะได้ไม่หลุดนะครับ buff เวลีน่าจะได้อยู่แบบยาวไปจนถึง ดี พี เอส เราก็เป็นอะไรที่ดีนะครับแนะนำว่าถ้ามีเนี่ยเต่าฉีก็ควรหยิบมาเล่นนะเพราะว่า ยังไงดีล่ะ เตาฉีเป็นตัวที่ buff ให้สกิล E แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะช่วงนี้อาจจะใช้บ่อย เพราะว่าอย่างตัวแชงลี่เนี่ยก็อาจจะใช้สกิล E บ่อยก็ได้นี่ผมยังไม่ได้ไปศึกษายังไม่ดูมา แต่ว่าอย่างยินหลินแล้วก็จินซีเนี่ยจะใช้สกิล E บ่อยนะครับ ก็แล้วแต่นะว่าคุณผู้ชมปั้นตัวไหนพวกนี้มา แต่ผมแนะนำประมาณนี้นะครับ หลักๆที่ผมเชียร์สุดๆเลยแล้วค่อนข้างจะเห็นคุณค่าในตัวของ ของการเป็น sub ดี พี เอส ของจินซีมากที่สุดก็จะเป็นโลเวอร์ธาตุแสงนะครับ แต่ถ้าแนะนำจริงๆก็ ซี หก นะครับ เพราะมันลดต้านธาตุแสง สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบวิซึ่งเป็นอะไรที่นานๆนะครับ เราสามารถจังหวะนั้นเราสามารถ Quick Swap นะครับ ให้อ่า เจ้าตัวโลเวอร์ธาตุแสงมาทำ damage คู่กับจินซีก็ได้แบบสลับไปสลับมานะครับทำให้ ทำ damage กันได้ต่อเนื่องแล้วก็ ไหลลื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่แบบว่าต้องรอ วน buff ใหม่อะไรใหม่เนาะแล้วก็สลับ Quick Swap วนไปวนมาซัดกันได้นัวๆเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ อธิบายสกิลแนะนำสกิลแล้วก็แนะนำการจัดทีมนะครับ แล้วก็แนะนำนะครับว่าเออเจ้าตัวน้องจินซีเนี่ยใช้ของอัพตัวเท่าไหร่ใช้ของอัพสกิลเท่าไหร่นะครับ ผมก็หามาให้ได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับทีมน้องจินซีเออหรืออะไรต่างๆเกี่ยวกับน้องจินซีนะครับ สามารถ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยนะครับ ผมจะนำไปปรับปรุงเนาะ สำหรับใครที่หาร้านเติมเกม Wuthering Waves นะครับแนะนำร้าน Richman Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกับทางร้าน Richman Shop กันด้วยนะครับ ถ้าคุณดวงดีคุณอาจจะมีโทรศัพท์ใหม่เล่นเลยก็ได้เนาะประมาณนี้แล้วกันสามีลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ